เอามาหยังอีกก็มื้อนี่
มาหาเก็บผักป่าจ้ะ
ผักป่า
ที่กลับนอร์เวย์
เอาคือว่าสิไปขับรถอีกแล้ว <laughs> บ่ได้ขับรถจักเที่ยหาแต่ผักกันนี่ผัก
ว่าได้ขับรถ เห็นผัก
ผักอิหยังก็มื้อนี่
มื้อนี้ผักนอกจ้าว่าสิเอาไปกินกับป่นนี่ งามบ่ นี่ดอกมันสิเป็นเหลืองๆ
เอออันนี้แนวนี้บ่ที่เขาจะว่ากินได้
แต่ จ้า
เคยกินแล้วไป
บ่บ่ทันเคยจ้า
บ่ซั่นก็สิลองมื้อนี้ล่ะติ
สิร้องมือนี่ล่ะตายก็ตายมือนี่จ้า
อืมขี้แตกเหี่ยวเหีย
<laughs> เขาบอกว่ามันแซ
แต่ไม่แต่ไม่เป็น่ไรค่ะปากแดงค่ะ
บ โอ้ยสิว่าแพงขอแดงไว้ก่อนเนาะ
<laughs>
ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินได้ค่ะใส่ที่ว่า
โอ้ย จังซี่ดอกติ
จ้า หายอด ไอพี่พรบอกว่าถ้าเกิดมันเป็นดอกเหลืองๆแล้วมันหืนมาติ
เออเขาจะว่ามันเฮินมันเผ็ดมันเผ็ดนั่นนะ
บอก เอาบอก
มันเผ็ดโพดแต่บ่บ่แต่ว่าสำหรับเฮามันบ่เผ็ดดอก
กุ้งพันว่ามันเป็นตาแซ่บแหม แม่นบ่
สำหรับเฮาน่ะบ่เผ็ดดอกแต่ว่าเขาเจ้าว่าคันหมายถึงว่าอ่านเขาเจ้าบ่แนะนำให้กินคันมันเป็นดอกแล้วเขาเจ้าว่าเออ
อืม บ่ แม่นบ่ เออจังซี่มันเถาะ
แต่สำ แต่สำหรับตัวเฮาก็บ่มีปัญหาดอก
เบิ่งมีหอดผักชีล้อมเบิ่ง
ของสิลอมอวบๆนะ
เบิ่ง จ้าเบิ่งตัง ผักชีล้อมก็แซ่บจังน้อยอยู่เด้ ไปแกงอ่อมไปมื้อนั้นกุ้งผัดน้ำมันหอยก็แซ่บเด้พี่
เคยกินแล้วบ่
จ้า
แซ่บบ่
เฮ็ดคือจังผักบุ้งไฟแดงนั่นแหม
ใช่ใช่เบิ่งแหน่อวบๆเบิ่งแหน่นะนะ
แซ่บ นี่เบิ่งยอดนี่เบิ่งยอดนี่สีล้อมยอดนี่ ขวด
เนาะอวบเนาะงามเนาะ
จ้า
คนถือก็งาม
<laughs> พี่กุ้งเห็นผักบุ้ง มานี่ โอ้ยใบยอดสีล้อมกะหลายกุ้งสะอ่อนโอ้ย
โอ้ยจะเป็นอวบโอ้ยจะเป็นอวบหลายโอ้ยอวบหลาย
เยับยับเดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึง
อยู่ข้างป่าพร้อมค่ะบรรยากาศดีดีอยู่ข้างอันน้ำ อยู่ข้างน้ำบรรยากาศดีดี
มีต้น
พาเพิ่นมาอันพาเพิ่นมาหัดขับรถว่าซั่นว่า แต่ไปหัดขับรถยามใดก็บ่ได้ขับรถจักเที่ยก็จั่งซี้ล่ะ
มองเห็น
เลี้ยวหาแต่ผัก เบิ่งดูค่ะเบิ่งดู
เบิ่งค่ะ
ยอดผักบุ้งค่ะอวบๆงามๆอวบส่ำคนพู้นล่ะค่ะ
เขาเด็ดดีบ่เนี่ย เสียดายเถอะล่ะคืองามแท้
มึงดูความสูงมันมึงดูความสูงมันโพดเลย
โอ้ยบังบังคงผิดนะ
ได้เบิ่งสองสามนอนนั่นป๊าดโพดเลย
นี่แหละค่ะ
เฮ
หัว้
ย
เบย
เฮ้
เบย
ย
งามก็งามแน่สะออนแหม
ไปนั่งทางพูดไปนั่งข้างหลังไปนั่งข้างหลัง
โอ้ยยอดยอดพุ่นอีกก็งามแล้วก็ลังงาม
อืม พุ่นน่ะสางหลางอยู่
เมียนโอ้ย
โอ้ยอยู่ไก่ตีนไก่มือพร้อม
โอ้ยสวยค่ะ
นี่อยากได้ถ่ายรูปไว้ตรงเนี้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
สวย
อันนี้สวยมากเลยเนี่ย
สวย
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเอาอีกเอาอีก
สวย นี่มันบ่งบ่ล่ะ
สวยสวยสวยมีแมงบงมาไหวเลยเด้อ
ว่าเดี๋ยวแม่งบ่งก็โดยดิเว้ย กันสีเด็ดนางแต่โอ้
เด็ดไปโซ่ซื่อๆก็ได้มันสวยดี
เสียดายเด็ดดิ
บ่ล่ะ
เสียดายแต่ว่าเรื่องเด็ดดอกเนาะโอ้
ถ้าจะเด็ดน่าจะมีมีดมาปาดเนาะ
งาม งามค่ะงามเนี่ยบางอันนี้นี่นี่อันนี้กำลังแซ่บได้นี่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 
มึงเนี่ย ปาดพุ่นน่ะ
โอ้พูดพี่พ้องบักหลายได้นี่
ตายซื่อๆสิได้
เรื่องนี่แม่
อืม
โอ้ตาย สีเด็ดใบดีบ่ล่ะ
เป็นสางลางอยู่เนาะ
เด็ดไปแกงสมนี่แม่อู้ยสวยเนาะ คุณน่ะพี่พรคุณน่ะ
โอ้มีแต่ยอดอวบๆอ๋อเป็นยอดอวบอยู่ข้างทางเลย
เนาะ
ข่อยก็เห็นข่อยก็อวบข่อยก็ว่ามันงามอยู่แต่ว่าข่อยคิดเมนูบ่ค่อยออกข่อยเฮ็ดบ่เป็นแหม
อันนี้พักเหมือนกัน
นะ สาวน้อยผมแดงในป่าใหญ่
เนี่ยเป็นไดบ่ขนาดนี้พัก
อันนั้น
กูบ่ขนาด
อันนั้นที่ที่เขาเจ้าเอิ้นว่าผักกูดแม่นบ่แต่ว่าผักกูดที่เฮาเห็นนี่ หลายคนก็ว่ากินได้หลายคนก็ว่ากินบ่ได้เด้อนาง
นี่แหละจ้ายังว่ามันเป็นอย่าง
เออเอามาเบิ่งกันใจไก่ดูชัดๆเด้อ
เบิ่งใกล้ๆ
นี่แหละค่ะหลายคนก็ว่ากินได้หลายคนก็ว่ากินบ่ได้ หลายคนก็ว่ามันมีพิษสะสมอหย่างจังซั่นนะแต่
แต่ว่าเขาบอกกล้า อืม แต่ว่าเขาบอกกล้ากินดอก
แต่สำหรับข่อยแล้วข่อยคิดว่าอันอันแนวหนึ่งพาเป็นแนวหนึ่งพาตาย
ศึกษาก่อน
คนเฮาอันแพ้บ่คือกันบางคน คนนี้กินได้คนอื่นอาจจะกินบ่ได้ก็ได้
กุ้งสะออนผักบุ้งกุ้มนั่นอีกแล้ว <laughs> เบิ่งในปังพี่พร
แม่นมึงนะมึงนะ
ผักบุ้ง
พูดน่ะ
เออ
โอ้ยตามตาตามตา
ไม่ฟาดปาก
ตามตาตามตา
งามคัก
สะออนอยู่ค่ะแต่บ่ฮู้จักสิเฮ็ดเมนูอีหยัง
นี่
กระดอกกระเดีย
ผู้เพิ่นเอาไปแกงเทโพแกงสม เขาว่าแซ่บได้พี่
มันก็สิแซ่บอยู่นั่นล่ะแต่ว่า กินบอกซื่อๆแกงเทโพบ่เป็นแม่นาง
มันก็ มันก็ว่าเป็นแท้โพแต่ว่ากินเป็นอยู่
ก็ได้ ได้แต่สะออนซื่อๆนั่นล่ะ
คันกินคันเฮ้ยร้องแกงเบิ่ง เก็บไปฝากคนที่แกงเป็นบ่
หักโป๊ะไปฝากไอ้เล่ติล่ะ
ไอ้เละเนาะเอาไปฝากไอ้เละเนาะ
อืมเพราะว่าทำโตเสียผักเอาหยังไปฝากมันอยู่แล้วปกติอยู่แล้ว
นี่แม่มันงามโอ้ เบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะโป๊ะโป๊ะ
หักโป๊ะไหม
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหักเนียนๆอีกสักอันดิหักเนียนๆ
พุ่น หักเนียนๆใช่ไหมหักเนียนๆดูค่ะ เบิ่งเถอะค่ะ
โอ้ย
โป๊ะ
ปานหักหน่อไม้นั่งดิน ไม่ไม่ใช่หน่อไม้นั่งดินหน่อไม้ไฟหน่อไม้ไฟ
โป๊ะ
เคยบ่เคยเคยเก็บหน่อไม้ไฟบ่
เคยจ้ะเคย
นี่แหละประมาณนี้แหละ
ขนปลาขนโขกด้วยค่ะ
โป๊ะโอ้ย
โอ้หวานแล้วเอา เอานี่ก็ ไปฝากเพื่อนสาวดีกว่าแบบไหนเนาะ
แล้วแต่
สะออนไหม
อุ้ย
โป๊ะพวน
หืม หักสะใจเลย
โป๊ะ
โอ
โป๊ะ
้
สะออน
เอาเอาเอา
โอ้ยบางอันนี้โอ้ยสะออน หักไปเบิดแล้วบ้าง สะออน
สะออนได้บ่กินเด้ค่ะนี่บ่กินเด้ค่ะเบิ่งทรงนี่
เดี๋ยวไปฝากหมู่ค่ะ นี่แม่เบิ่งอันนี้เนาะ one two three โอ้ย
โอ้ยเสียงดังนะ
วันน่ะเบิ่งอันนี้ หนึ่งสองสาม วันน่ะ
ที่ที่หักที่เก็บนี่เพราะสะออนเฉยๆใช่ไหม
ก็สะออนค่ะ จะเอาไปฝากเพื่อน
ไม่ได้คิดจะกินใช่ไหม
สะออน สวย โอ้ยน้ำไหล
สมสมคัก
มึงร้องแล้วมือนั่นจมจม
อ่ามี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 คนบอกมีคนเขียนไว้แม่นางว่า
ว่า
อันลอกลอกเปลือกออกแล้วก็ต้มดีๆ ซุปคือซุปผักติ้วนี่ว่าซั่นว่า
โอ้กุ้งในอ่านผ่านเจอคือกัน
เออเอาฮานี่ก็มักอ่านคอมเมนต์เนาะ
ร้อง มัก
เออซุปคือซุปผักติ้วนี่แม่ซุปใส่ปลาใส่เห็ดคือผักติ้วนี่ว่าซั่นว่าเออสิเดี๋ยวสิลองเบิ่ง
หรือว่าสิร้องเนาะเอานี่เราไปร้องมาได้
เออ ต้องแต่ว่าต้องต้มออกก่อนเด้
ต้มแล้วก็เอ้ยลอกมันแล้วก็ต้มแล้วก็ซุป
เออใช่ใช่สิคืออยู่แต่เราบ่เคยเฮ็ดสิคืออยู่
เพราะว่า ซุปใส่ปลามักเค็ม
คันคันโตมักซุปผักติ้ว
ปรุงมักบักคัก
เออเออนั่นล่ะสิคืออยู่สิคืออยู่แม่นแม่นแม่นได้แล้วได้แล้ว
จ้าจ้าโอเคโอเคไปร้องมานี่แหละนี่แหละ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมจบจบจบจักหน่อย
อ่ะจบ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 
สิไปขับรถแล้วเด้อค่ะ
ไปกันเด้อบ๊ายบายจ้า